ค่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหลักการใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะการใช้ภาษาถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และก็เป็นระบบได้แก่ระบบเสียง ตัวอักษรนะคะและก็ประโยคหรือข้อความ ระบบเสียงในภาษา นะคะในการสื่อสารด้วยคำพูดจะมีเสียงสระเสียงพยัญชนะและวรรณยุกต์ประกอบกันเป็นคำขึ้นมานะคะ ระบบเสียงในภาษาไทยนะคะ ประการแรก ออกเสียงเปลี่ยนไปแต่ความหมายยังคงเดิมนะคะอย่างเช่นคำว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะจะออกอย่างนี้หรือออกอย่างนี้ความหมายก็คงเดิมจะออกว่าเถิดหรือออกว่าเถอะความหมายก็คงเดิมนะคะ มหาวิทยาลัยหรือมหาลัยก็คงเดิม นะตกใจหรือตกกระใจความหมายก็ยังคงเดิมนะคะ อีกประการหนึ่งคือการออกเสียง ออก เสียงคำเปลี่ยนเสียงความหมายเปลี่ยนตามเลยนะคะอย่างเช่นคำว่ารังกับคำว่าร่าง คำว่าเรือกับคำว่าเรือคำว่าบ้างกับคำว่าบางนะคะ เสียงเปลี่ยนความหมายก็เปลี่ยนด้วยนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นการ เรียกว่าออกเสียงที่เน้นน้ำหนักนะที่พยางค์หรือคำแตกต่างกันความหมายก็แตกต่างด้วย เช่นคำว่าจำเริญได้ไหม ถ้าเราเน้นคำว่าเริญเริญจะเป็นชื่อคน แต่ถ้าเราเน้นทั้งจำเน้นทั้งเริญ นะเน้นทั้งสองคำเลย คำว่าจำเริญจะเป็นคำกริยาที่หมายถึงความรุ่งเรืองความเจริญนะคะ การออกเสียงเป็นจังหวะถ้าเราเว้นจังหวะต่างกันนะสื่อความหมายก็ต่างกันด้วยเช่นทหาร เรือมาแล้วกับคำว่า ทหารเรือมาแล้ว ถ้าเน้นคำว่าหารให้ห่างจากเรือก็จะหมายถึงทหารกับเรือ แต่ถ้าเน้นคำว่าทหารเรือเป็นคำที่พูดติดกัน นะ ก็จะหมายถึงบุคคลที่ เขาเรียกว่ามีอาชีพเป็นทหารเรือนะคะ ระบบตัวอักษรนะคะตัวอักษรจะเป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูดนะคะเมื่อสื่อสารเป็นข้อเขียนนะคะ ถ้าเราเขียนพูดง่ายๆเขียนผิดความหมายก็ผิดด้วยนะคะถ้าเราเขียนตัวอักษรผิดความหมายก็จะผิด คำบางคำเขียนต่างกันแต่ความหมายก็เหมือนกัน นะเขียนต่างกันแต่ความหมายเหมือนกันเช่นคำว่าบิดามารดากับคำว่าพ่อแม่ นะแต่ความหมายเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ หลักการใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะต้องคำนึงถึงว่าคำนั้นจะมีความหมายโดยตรงของเขาแต่เมื่อไปใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันความหมายก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย เช่นคำว่ากาและหงส์บินมาทั้งกาและหงส์ในที่นี้จะหมายถึงนก ประเภทหนึ่ง แต่พอกลายเป็นผมเป็นกาที่มารักหงส์คำว่ากากับหงส์ตัวนี้จะกลายเป็น คำที่เป็นความหมายแฝงซึ่งหมายถึงกาหมายถึงผู้ต่ำศักดิ์หงหมายถึงผู้สูงศักดิ์นะคะ เสืออยู่ในป่า เสืออยู่ในป่าก็จะหมายถึงสัตว์ ชนิดหนึ่งหรือเสือเป็นสัตว์ป่านะคะ แต่เธอเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือจะหมายถึงคนที่ไม่จริงใจนะคะความหมายก็จะเปลี่ยนไปในคำที่อยู่ในบริบทที่แตกต่างกันความหมายก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะ การใช้คำในการสื่อสารต้องรู้ความหมายของคำ นะคะคำที่มีความหมายเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงได้สองลักษณะคือความหมายกว้างออกไปหรือความหมายกว้างขึ้นกับความหมายแคบเข้านะคะ อีกอันนึงก็เรียกว่าเป็นความหมายตรงกันข้ามก็ได้นะถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะกว้างออกแคบเข้าหรือตรงกันข้ามก็ได้นะคะ คำที่มีความหมายเฉพาะเจาะจงนะคะ คำที่มีความหมายคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวเช่นคำว่ากีดขวางกับคำว่าขัดขวาง ถ้ากีดขวางเนี่ยเกะกะนะแต่ถ้าขัดขวางเนี่ยไม่ให้ไปไม่ให้ทำอะไรลักษณะนี้นะคะ คำที่มีความหมายคู่กัน คือใช้คู่กันคือคำว่าปีกับคำว่าขลุ่ย คำว่าขมิ้นกับคำว่าปูนเหล่านี้ นะคะ คำที่มีความหมายตรงกันข้ามคือสุขหรือทุกข์ นะคะคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันก็คือเช่นคำว่าพ่อแม่และก็บิดามารดา นะคะ คำที่มีความหมายต่างกันแต่ใช้แทนกันได้เช่นคำว่าพรายกับคำว่าคเชนพรายหมายถึงช้างตัวผู้คเชนก็หมายถึงช้างตัวผู้เช่นเดียวกัน นะคะ การสร้างคำหรือการประกอบคำในประโยคนะคะ ประโยคจะแบ่งออกเป็นเราจะพูดถึง4ประเภทด้วยกันคือประโยคบอกเล่าประโยคคำสั่งประโยคคำถามและก็ประโยคปฏิเสธนะคะ ส่วนจำนวนคำในประโยคนะยิ่งแต่ประโยคยาวมากเท่าไหร่การสื่อสารก็จะชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าประโยคยาวก็จะมีรายละเอียดของประโยคหรือมีส่วนขยายมากขึ้น นะคะตำแหน่งของประโยคถ้าระวังตำแหน่งผิดความหมายก็อาจจะผิดการสื่อสารก็อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ประโยคนะคะก็จะมีลักษณะประโยคใจความเดียวก็คือประโยคที่มีประธานตัวเดียวกริยาอย่างเดียวความหมายเดียว ประโยคความรวมก็คือประโยคที่มีมากกว่า2ประโยคเอามารวมกันโดยมีสันธานเป็นตัวเชื่อม นะคะประโยคซับซ้อนก็แปลว่ามีประโยค มากกว่า1ประโยคนะคะอาจจะเป็นประโยคความเดียวและประโยคความรวมมารวมกันเป็นประโยคซับซ้อนก็ได้นะคะ ในเรื่องของภาษานะคะเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน นะก็จะมีออกเป็นลักษณะของภาษาพูดภาษาเขียน นะภาษาพูดภาษาเขียนภาษาถิ่นภาษากลางและภาษามาตรฐาน นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของระดับภาษาลีลาภาษานะคะระดับภาษาก็ภาษากึ่งราชการภาษาทางการภาษาพิธีการภาษาปากอะไรเหล่านี้นะคะ อันนี้ พวกเราคงจะพอเข้าใจกันอยู่บ้างแล้วนะคะ องค์ประกอบของการใช้ภาษาที่แตกต่างกันนะคะ หลักการใช้ภาษาหรือระบบทางไวยากรณ์ นะสังคมที่ใช้ภาษามีความแตกต่างกันในด้านเพศในด้านวัยในด้าน การศึกษา นะแม้ทั้งอาชีพและถิ่นที่อยู่กลุ่มเชื้อชาติก็จะใช้ภาษาที่แตกต่างกันนะคะ สภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรมก็มีส่วนที่จะต้องคำนึงอยู่เสมอว่าการสื่อสารเนี่ยต้องคำนึงถึงกาละหรือการเวลา นะว่าเมื่อไหร่ควรจะสื่อสารอย่างไร นะคะ พูดกันง่ายๆคือกาละเทศะเทศะก็คือสถานที่ในการสื่อสาร และสัมพันธภาพ นะความสัมพันธ์ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับใกล้ชิดแค่ไหนหรืออาจจะไม่สนิทกันนะก็ต้องใช้ระบบการสื่อสารอีกภาษาหนึ่งนะคะ จุดมุ่งหมายของการสื่อสาร นะคะ จุดมุ่งหมายของการสื่อสารเราจะสื่อสารเพื่ออะไรเพื่อความรู้หรือเพื่อความบันเทิง นะคะต้องคำนึงถึงทั้งสิ้น เรื่องที่จะสื่อสารต้องถูกต้องชัดเจนตามหลัก การใช้ภาษา นะโอกาสนะคะโอกาสนี้จะสอดคล้องกับกาลเทศะ เมื่อไหร่โอกาสไหนควรจะใช้ภาษาอย่างไรในการสื่อสารต้องคำนึงถึงทั้งหมดเลย นะรวมทั้งมารยาทในการแสดงออก ทางพฤติกรรมด้วยทั้งผู้ส่งและผู้รับนะคะ ความสำคัญของภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ ผู้ส่งและผู้รับสารเนี่ย ที่ใช้ภาษาเฉพาะกลุ่มมักจะภูมิใจในภาษา ในกลุ่มของตนอย่างเช่นคนอีสานเมื่อเจอกับคนอีสานก็มักจะใช้ภาษาท้องถิ่น หรือคนใต้กับคนใต้ก็จะใช้ภาษา ในท้องถิ่น ของตนเองนะคะ มาดูการประกอบคำในประโยค นะคะประโยคบอกเล่านะคะประโยคบอกเล่าคือแจ้งให้ทราบประโยคคำสั่งคือสั่งให้ทำ นะคะประโยคคำถามถามให้ตอบ นะคะ และประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธเนี่ยอาจจะ เป็นในเชิง คล้ายๆบอกเล่าก็ได้นะคะแต่ปฏิเสธ ในการที่จะปฏิบัติตามนะคะ คำราชาศัพท์นะคะราชาศัพท์เป็นการสื่อสารในลักษณะของ คนไทยนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ขุนนางพระสงฆ์ ประชาชนนะคะ ถ้า ส่วนใหญ่พอคำราชาศัพท์เราก็จะหมายถึงพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์และก็ขุนนางพอพระสงฆ์ก็จะมีคำศัพท์เฉพาะพระสงฆ์ส่วนประชาชนเราก็จะเรียกว่าคำสุภาพนะคะ ภาษาเฉพาะกลุ่มนะคะเช่นอาชีพแต่ละอาชีพก็จะมีคำศัพท์เฉพาะนะจะเป็นคำศัพท์เฉพาะอาชีพแพทย์อาชีพกฎหมายหรือนักการเมืองก็ ว่ากันไปนะคะ ภาษาที่ใช้ตามวัตถุประสงค์นะวัตถุประสงค์เพื่อปลอบใจหรือเพื่อโน้มน้าวใจ นะคะ ภาษาแสลงภาษาขนองพวกนี้ เป็นภาษาที่เกิดง่ายตายง่าย นะคะเกิดเฉพาะกลุ่มบุคคลเท่านั้นไม่นิยมเอามาใช้ในที่สาธารณะในชุมชนนะคะ ภาษาอินเทอร์เน็ตภาษาอินเทอร์เน็ตจะมีคำที่เกิดขึ้นใหม่ นะแต่สื่อสารได้เพราะฉะนั้นภาษาอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักภาษา แต่สามารถสื่อสารกันได้เข้าใจก็โอเคนะคะ ข้อสังเกตในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในสังคม นะการใช้ภาษาที่ถูกต้องสละสลวยและกระทัดรัดอันนี้สำคัญ นะคะ คำนึงถึงความรู้สึกของผู้รับสารอยู่เสมอ นะคะการใช้อวัจนภาษาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สะท้อนความจริงใจของผู้ส่งและ ของผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของภาษาเกิดได้สองลักษณะ นะคะลักษณะที่หนึ่งการเปลี่ยนแปลงภายในตัวภาษาหรือการเปลี่ยนแปลง ของภาษานะเกิดขึ้นภายในภาษาเองนะคะ แต่อีกลักษณะหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงจากอิทธิพลภายนอกนะคะ นี่การเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีการแปล นะคะการแปลของภาษาแปลเสียงจากคำว่านี่นะเป็นเนี่ย นะคะถ้าแปลคำจากวัวก็เป็นโค นะแปลประโยคชาวประมงจับปลาก็เป็นปลาถูกชาวประมงจับ ลักษณะนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงถ้อยคำนะก็จะมีสาเหตุนะคะ นะประการแรกคือการลดใช้คำ คำว่ารางทีหรือบางที นะคำว่ารางทีเนี่ยเป็นภาษาที่อยู่ในสมัยพ่อขุนรามเลย คำว่าโสงเนี่ยนะคะ ปัจจุบันก็จะใช้คำว่ารางทีก็เป็นบางทีโสงก็เป็นสองนะคะ การเพิ่มคำได้จากการนำคำภาษาอื่นที่มีความสัมพันธ์กันมาใช้ นะอย่างเช่นการนำเอาภาษาต่างประเทศมาใช้การยืมคำ ยืมมาจากภาษาต่างประเทศมาทับศัพท์เลยนะอย่างเช่นคำว่าฟุตบอลนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงคำศัพท์สำนวนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม นะคะ ภาษาวิบัตินะคะภาษาวิบัติเนี่ยเป็นสภาวะการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของภาษาที่ผิดเพี้ยนไปจากไวยากรณ์นะคะแนวการแก้ไขให้ถูกต้องก็จะมีการเรียงคำนะคะการเรียงคำสื่อความ นะเรียงคำเป็นประโยคสั้นๆนะคะมีใจความเดียวจะสื่อความหมายได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ประการที่สองก็คือการสร้างประโยคการสร้างประโยคก็ควรจะเรียงตั้งแต่ประธานกริยากรรม ก็จะทำให้การสื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้น นะคะ การใช้คำบุพบท นะบุพบทเนี่ยเราจะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็นเราสามารถตัดทิ้งได้เช่นคำว่านอนบนเตียงก็แค่นอนเตียง ยิงด้วยปืนก็ตัดออกไปเหลือยิงปืนนะคะ เป็นนอนเตียงซะละตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นนอนนะคะนอนหนูสะกดนะคะ การใช้คำขยาย นะการใช้คำขยายจะต้องอยู่ติดกับคำที่เราต้องการขยายเพื่อที่จะ ให้คำนั้นสื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้นนะเช่นคำว่าติดตั้งง่าย นะ จากง่ายต่อการติดตั้งก็เปลี่ยนมาเป็นติดตั้งง่ายนะคะ ภาษาวิบัติอีกอันหนึ่งนะคะที่เราต้องแก้ไขก็คือการใช้คำผิด การสื่อสารจะสับสนและก็ผิดความหมายด้วยนะคะ พี่ชายคุยกันกระหนุงกระหนิงกับเพื่อน คำว่ากระหนุงกระหนิงเนี่ยเราไม่น่าจะใช้กับผู้ชายคุยกับผู้ชายนะคะน่าจะใช้กับหนุ่มสาวคุยกันมากกว่านะคะ การสร้างคำใหม่ นะเพื่อให้สะดุดตาแปลกใหม่ทันสมัย จะใช้เฉพาะกลุ่มอย่างเช่นคำว่ากิ๊กคำว่าโปร คำว่าลำไยคำว่า ส้มอะไรเหล่านี้ที่เป็นภาษาเขาเรียกสร้างขึ้นมาใหม่แต่ใช้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับ ในหน่วยที่1นะคงไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะเราก็พบกันใหม่ในหน่วยที่2นะคะสวัสดีค่ะ